สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องเนาะครับผม มาเฮ็ดกิจวัตรประจำวันเนาะครับผม ที่เคน วัวงามเฮ็ดซุมื้อเนาะครับ ต้องเฮ็ดทุกเช้าครับเนี่ย อันดับแรกเนาะครับผม เฮ็ดทุกเช้าครับ อันดับแรกก็สิเอาข้าวให้ไก่ซะก่อนเนาะครับผม นี่ครับอุปกรณ์ของเรา ตักข้าวให้ไก่ครับ เฮ็ดซุมื้อเด้อครับเนี่ย เพราะว่าไก่เพิ่นก็กินซุมื้อคือกัน เทยายไว้จั่งซี้ล่ะครับ ไก่ก็หลายเนาะครับ ประมาณเกือบร้อยพู้นล่ะ มันสิว่าร้อยบุนี่ แล้วเพิ่นก็มากินครับ เห็นผมเทไว้ เทยายไว้เลยครับ เพิ่นเริ่มมาแล้วครับ กุ๊ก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  อันนี้ก็ให้ข้าวเปลือกครับ ให้ข้าวเปลือกกับข้าวปลายนะครับผม เพราะว่า ผมมีไก่แม่ลูกอ่อนนำ ก็พอให้ลูกเพิ่นได้กินเนาะครับผม อันนี้แม่นี่กำลังสิไข่แล้วครับ หน้าแดงแล้ว จับลูกเพิ่นออกไปไว้สวนเนาะครับ อันนี้รุ่นนี้ก็กำลังสิพอจับแล้วครับเนี่ย อันนี้ให้ซุมอยู่ทางนอกเนาะครับผม ต่อไปสิให้ซุมหมู่ขังอยู่ในซุ้มครับ ขังอยู่ในซุ้มก็บ่กี่ตัวหรอกครับ ห้าหกตัว เป็นไก่ผู้นะครับกับไก่แม่ ที่ผมขังใส่กันไว้นะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยมาเดี๋ยวเพิ่นก็ตีกัน บ่ได้เลี้ยงตีหรอกครับ เลี้ยงเป็นไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไป ผมคนมักเลี้ยงเนาะครับเลี้ยง อยู่แบบ ผู้เฒ่าเพิ่นพาเลี้ยงมาน่ะครับ เลี้ยงไก่แหน่เลี้ยงวัวแหน่ไปจั่งซี้ล่ะครับผม คนเคยเลี้ยงเนาะครับมันก็เลี้ยงไป มันกำลังนอนครับตื่น ขึ้นมายามมื้อเช้าเพิ่นก็สินอนแหน่ลุกแหน่จั่งซี้ล่ะครับ ยังบ่ทันอันนี้ เดี๋ยวถ้าเอารำมาเทใส่ เพิ่นก็สิแล่นสวนกันเลยครับ หลังจากเอาข้าวให้ไก่แล้วเนาะครับผม สิไปเอารำให้วัวบาด กิจวัตรประจำวันตอนเช้าครับ สำหรับของเคนวัวงามเนาะครับผม อันนี้ครับแนวเลี้ยงวัว หม้อแบตกับหม้อตัดไฟเนาะครับผม ซอยได้หลายครับเพิ่น บางเทื่อปล่อยงัวไว้ก็เข้ามาสีข้าวนี่แหละครับ พอได้รำให้เพิ่นกินยามมื้อเช้า ตอนนี้ก็ใช้โรงสีตัวนี้แหละครับสีข้าว ตัวซื้อมาใหม่นี่ครับเพราะว่า เพิ่นสิได้ แกบเป็นรำเนาะครับผม พอเพียงสำหรับงัวกิน เพิ่นนั่น ก็สิบัดนี้ก็สิได้ใช้สีข้าวกล้องครับผม ข้าวขาวก็สิบ่ปานใด ขาวๆสิมาเน้นตัวนี้ครับ เพราะว่าเพิ่นได้ห้ำปริมาณหลายครับ ตักห้ำพี่น้องบัด เอาไปงัว นี่ครับเพิ่น ถ้าเพิ่นได้ยินเสียงลุงปุงปังหรือ อันนี้เพิ่นสิฮ้องเลยครับ เพิ่นสิเอิ้นเลย เพิ่นรู้คือหยัง เพราะว่าเพิ่นกินทุกเช้าเนาะครับ มื้อวานนี้ ได้ข้าวบ่หลายครับ ห้ำก็เลยได้ส่ำนี้ ตามหลักต้อง สี่ห้าถังพู้นล่ะครับ สี่ห้าถังนี่เนาะครับจั่งอยู่ เดี๋ยวนี้ เพราะว่าตอนนี้ผมสิปล่อยเพิ่นแต่เช้าจักหน่อยครับ แดดมันร้อนครับยามวัน ไปเบิ่งเพิ่นแล้ว ยามวันเพิ่นสิสังเกตเบิ่งเพิ่นสิเข้าร่มเนาะครับ เพิ่นสิบ่ค่อยกิน เพิ่นสิเข้าร่มซะก่อนบ่ายบ่าย หรือเพิ่นสิกินได้ช่วงแต่เช้านี่ครับ ห้าโมง ประมาณเที่ยงเพิ่นก็สิเข้าร่มครับ ก็เลยสิให้ ให้รำเพิ่นกินแต่เช้า บ่ได้ปล่อยแต่เช้า สองถังแหละครับ อันนี้เป็นถังน้อยนะครับผม สำรอง สำรองไว้ ต้องตักไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ยามเราเอาไปให้เพิ่น มันจั่งบ่ติดขัดครับ ยามเราโจมไปโจมมา เดี๋ยวเพิ่นญาดกัน เอาไปเทให้เพิ่นบ่ทันกันครับ เพิ่นก็สิตำกันบาด ถ้าเราเอาไปเทครบคุยามปึ๊บเพิ่นก็สิอยู่ดี กินไผกินมันเลยครับ สามถังครับพี่น้อง อันนี้น่าจะได้ใส่ครับมัน อันนี้หมูสีไว้แตะหมู่ก่อนครับ ข้าวผมให้ไก่บ่เบิดผมก็เลยมาเทใส่ไว้ เลยมีข้าวนำครับผม อันนี้เดี๋ยวสิเอาสอบนี้เนาะครับผมให้เพิ่นกินนำ เพราะว่าคือสิบ่พอดอกได้สามถังนะเมื่อวานได้ข้าวน้อย แต่ก่อนใส่ตัวนี้ห้ำงามๆเลยครับห้ำอ่อน แล้วก็มีข้าวปลายบวกเพิ่มนำเพราะว่า เพราะว่าโรงสีตัวนี้เพิ่นนั่นข้าวปลายเพิ่นสิบ่ค่อยมีครับเพิ่นสิออกนำห้ำเลย แต่ว่าบัดนี้คือใส่ให้งัวกินมันหยาบแหน่จักหน่อยก็ส่างมันครับผม อันนี้เพิ่นสิเป็นห้ำหยาบเลยเด้อครับ เป็นห้ำหยาบ มีแกลบปนแหน่ มันก็สิบ่ละเอียดร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกครับ แต่ว่าเพิ่นก็กินหมดครับกินดีดี